ลุ้นผลวันนี้ฮะตรวจสอบข้าวสิบปีหลังจากก่อนหน้านี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะข้าวในโครงการรับจำนำข้าวเก็บมาสิบปีแล้วอ่ะตกลงมันขายได้ไหมมันจะกินได้ไหมมันมีพิษจริงหรือเปล่าเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะมีการแถลงข่าวหลังจากก่อนหน้านี้มีผลแลบของเอกชนตรวจสอบแล้วนะเพราะว่าไม่มีสารก่อมะเร็งขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ยินดีนะฮะกับผลตรวจที่เอกชนออกมาแล้วก็เชื่อมั่นเลยนะว่าจะช่วยคลายข้อสงสัยได้จากการแถลงวันนี้ของทางด้านกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ คุณผู้ชมครับขณะนี้คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรียังอยู่ที่ต่างประเทศนะคุณผู้ชมฮะไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็มีการให้สัมภาษณ์นักข่าวครับถึงกรณีผลตรวจตัวอย่างข้าวสิบปีนะครับที่มีการส่งนะครับตรวจห้องปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งปรากฏว่าล่าสุดคุณผู้ชมฮะไม่พบสารก่อมะเร็งแล้วก็ไม่มีสารปนเปื้อนที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อการบริโภคท่านรัฐมนตรีก็บอกครับบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ข้าวไม่เสียไม่มีสารปนเปื้อนและก็หวังว่าผลตรวจสอบที่ออกมาก็น่าจะขจัดข้อสงสัยของหลายฝ่ายได้ถ้าไม่มีอคติโดยเมื่อมีคนกลางพิสูจน์ให้แล้วก็เชื่อว่าจะสามารถขายข้าวได้ในระดับราคาที่เหมาะสมตามกลไกของตลาดนะครับเช่นเดียวกับอีกท่านหนึ่งก็ไปต่างประเทศร่วมกับทางด้านของนายกเศรษฐาเหมือนกันนะคุณภูมิธรรมเวชยชัยท่านรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะก็ออกมาให้ความเห็นเหมือนกันใช่ไหมคุณนุ่นครับผม
ใช่ค่ะ ท่านบอกโอ้ก็ดีใจนะที่ผลตรวจข้าวของเอกชนไม่ได้มีปัญหา ไม่มีทั้งสารก่อมะเร็งและสารตกค้างจากการรมควัน แต่เพื่อความสบายใจคลายข้อสงสัยของทุกฝ่าย ทางกระทรวงพาณิชย์เราเนี่ยส่งตัวอย่างให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ไปตรวจสอบด้วย ขั้นต้นทราบว่าจะแถลงผลในวันนี้นะคะและรับทราบเบื้องต้นว่าน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ยังตรวจไม่เสร็จก็ต้องรอตรวจคุณภาพข้าวไขมันสารต่างๆในข้าว ซึ่งคุณภูมิธรรมคิดว่ารอให้การตรวจเนี่ยชัดเจนก่อนค่ะ ซึ่งถ้าผลตรวจออกมาชัดเจนแล้วก็จะเดินหน้าจัดการประมูล โดยสั่งให้องค์การคลังสินค้าหรืออคสเตรียมไว้ละ เตรียมร่าง ที โอ อาร์ จะต้องรัดกุม มีเงื่อนไขว่าเราจะประมูลยกคลังไม่แยกประมูล เพราะข้าวอ่ะมันมีแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กระสอบ เราจะจัดอันดับเลย หนึ่งถึงห้า อ่ะถ้ารายที่หนึ่งเจรจาไม่จบ เลื่อนไปรายอื่นขึ้นมาแทน จะได้ไม่ต้องเปิดประมูลกันใหม่ค่ะ
การประมูลครั้งนี้จะให้ประมูลเหมากองเลย เพราะว่าข้าวมันก็ไม่ได้มากอะไรนะครับ หมื่นห้าพันตันนะครับ หรือแสนห้าหมื่นกระสอบ คิดว่าประมูลไปเลย แล้วผมคิดว่าก็ไปดูผลกันตอนประมูล เพราะว่าผู้ที่เขาจะมาประมูลนอกจากเขาฟังฟังข้อมูลจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จากข้อมูลจากฝ่ายต่างๆแล้วเนี่ยเขาก็คงต้องตรวจเหมือนกันนะครับ เพราะก็เขาคงไม่เอาเงินเอาเอาชีวิตของคนในประเทศเขามาเสี่ยงเขาคงต้องตรวจ ซึ่งผมคิดว่าก็ให้เขาตรวจก็ดีทุกคนจะได้สบายใจ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับคุณภูมิธรรมเองก็บอกว่าเมื่อมีการปรับปรุงคุณภาพข้าวแล้วก็คาดว่าข้าวจำนวนนี้เนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น กระสอบจากโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยเก็บไว้สิบปีเนี่ยจะขายได้ในราคามาตรฐานเมื่อมีการเปิดประมูลนะครับ สิบเจ็ดถึงสิบแปด บาทแล้วก็จะมีรายได้ประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาทเพื่อคืนให้เจ้าของโกดังและส่งคืนให้รัฐบาลทีนี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยบอกว่าเอ้าก็ก่อนหน้านี้อาจารย์ออสรองศาสตราจารย์ดรวิรชัยพุทธวงศ์แห่งวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บอกมันมีสารอะฟลาท็อกซินจะเป็นมะลงมะเร็งนี่อาจารย์ออสก็มีการโพสต์ Facebook เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมบอกว่าขอยุติบทบาทในเรื่องการตรวจสอบข้าวเพียงเท่านี้เพื่อไม่เกิดความสับสนและไม่อยากให้เป็นประเด็นการเมืองแต่คุณผู้ชมต้องจับตานะฮะคุณภูมิธรรม ถ้าเกิดคุณเศรษฐามีอันต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่คนที่เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีคือท่านที่คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้
คุณภูมิธรรมนะคะ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยรอติดตามฮะอาทิตย์นี้การเมืองร้อนจริงๆนะครับผม